ที่หาพื้นที่ปิดล้อมระหว่างแกนแกน y และเส้นตรงจากคณิตสองปีหกเจ็ดโจทย์บอกว่าพื้นที่ปิดล้อมระหว่างแกน x เขาสนใจพื้นที่ที่โดนกบระหว่างแกน x แกน y และเส้นตรงที่มีจุดผ่านทั้งหมดสองจุดก็คือลบหนึ่ง หนึ่งแล้วก็จุดหนึ่ง เขาอยากรู้ว่าไอ้พื้นที่ที่แม่งโดนประกบด้วยแกน x แกน y และไอ้กราฟเส้นตรงเนี่ยแม่งมีพื้นที่เท่ากับกี่ตารางหน่วยตามช้อยก็ให้มาที่ว่าทำตัวยุ่งก่อนตัวยุ่งก็คือเส้นตรง ไอ้ที่แม่งผ่านจุดลบหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามเนี่ยหน้าตาแม่งเป็นยังไงวะถูกไหมไอ้แกน x แกน y ไม่ใช่ปัญหาเพราะแกน x แนวนอนแกน y แนวตั้งเดี๋ยวเรามาสเก็ตกราฟมาวาดกราฟเส้นตรงก่อนก่อนอื่นพี่ก็ขออนุญาตวาดแกน y มาก่อน แนวตั้ง แล้วก็ขออนุญาตวาดแกน x มา สิ่งที่สำคัญมากๆก็คือเราจะต้องลงพิกัดลบหนึ่งหนึ่ง กับหนึ่งสามให้ได้ว่ามันอยู่ ประมาณไหนเพราะว่าไอ้สองจุดเนี้ยมันจะอยู่บนเส้นตรงที่โจทย์สนใจ ซึ่งลบหนึ่งหนึ่งหมายความว่าถ้า x มันเป็นลบเนาะ y มันเป็นบวกถ้า x มันเป็นลบมันอยู่ประมาณนี้ขออนุญาตนะขออนุญาตนะ คือโซนเนี้ย x มันจะเป็นบวกใช่ไหมเป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสามอะไรก็ว่าไปเพราะว่าตรงกลางอ่ะ x มันเป็นศูนย์ตรงเนี้ยแล้วก็ด้านซ้าย x มันจะติดลบแสดงว่าลบหนึ่งน่าจะประมาณนี้ และเสร็จแล้ว y ที่เป็นหนึ่งเนี่ยมันเป็นค่าบวกถ้าค่าบวกจะอยู่โซนบนโซนล่าง y มันจะเป็นลบเพราะตรงกลาง y มันจะเป็นศูนย์อ๋อใช่ไหมทีนี้ y มันเป็นเลขหนึ่งสักช่องหนึ่งประมาณนี้แล้วกัน ทีนี้จุดปลายที่มันมาเจอกันก็คือตำแหน่งพี่จะเรียกตำแหน่งนี้พี่กัดว่าลบหนึ่งหนึ่ง อ๋อนะ ถัดมาเนี่ยจะเป็นจุดหนึ่งสามซึ่งจุดหนึ่งสามก็คือ x เป็นหนึ่ง x เป็นบวกหนึ่งพี่ว่าอยู่ประมาณเพราะว่า x เป็นบวกจะอยู่ด้านขวา เสร็จแล้ว y มันเป็นบวกสามมันก็ต้องขึ้นไปอันนี้ y เป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสามประมาณนี้และจุดปลายที่เชื่อมกันคือประมาณนี้เขาจะเรียกว่าพิกัดหนึ่งสาม และหน้าที่ของเราก็คือให้เราลากเส้นตรงเนี่ย ผ่านสองจุดนี้เพราะไอ้สองจุดนี้แม่งคือจุดที่อยู่บนเส้นตรง ต่อนะ ทีนี้พี่ทำการลบพิกัดพวกนี้เพราะว่าแม่งลายต่อ ลบก่อนลบก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บลายตาลายตาอ่ะพี่ทำการวาดเลยสีดำแล้วกัน แป๊บนึงนะเราก็วาดปึ๊บเข้าไป อันนี้มานี่แล้วกัน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ปึ๊บอ่ะอันนี้นี่ก็ลากไป แล้วนี่ก็ลากไป อ่ะบนกระดานที่เราเห็นคือจะเป็นเส้นตรงที่โจทย์ต้องการ แล้วก็จุดน้ำเงินน้ำเงินที่เป็นจุดผ่านเราก็จดของพี่เลย หลังจากนั้นที่เขาต้องการเนี่ยเขาต้องการเอ่อพื้นที่ที่แกน x ลากแป๊บนะนี่คือแกน x แล้วก็แกน y แล้วก็เส้นตรง พี่ตั้งชื่อให้เป็นเส้นตรง L แล้วกัน จะได้เรียกง่ายๆ เส้นตรง L ต้องการแกน x แกน y และเส้นตรง L ปรากฏว่าไอ้พื้นที่โซนนั้นน่ะมีมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ไม่ไม่รู้น้องเห็นเหมือนพี่หรือเปล่าที่มันมีแกน x แกน y และเส้นตรง L ประกบอะพอมองออกไหมว่ามันคือรูปอะไรมันคือรูปสามเหลี่ยมถูกไหมมันคือโซนนี้แกน x แกน y และมีเส้นตรง L ประกบมันคือโซนนี้เลยที่พี่ไฮไลท์สีแดงเนี่ยเขาเขาต้องการรู้ว่าไอ้โซนเนี้ยมันมีพื้นที่เท่าไหร่เพราะมันโดนแกน x แกน y เส้นตรง L ประกบมันคือพื้นที่นี้เองถูกไหมเพราะมันปิดล้อมด้วย x ด้วย y ด้วย L อะนอกนั้นแม่งเป็นพื้นที่เปิดหมดไอ้นี่เปิดไอ้นี่มันไม่ใช่อะถูกไหมมันต้องเป็นโซนเนี้ยที่มันโดนเป็นพื้นที่ปิดที่เขาต้องการทีนี้พอเป็นพื้นที่สามเหลี่ยมพี่จำได้อยู่สูตรหนึ่งเพราะว่าสูงต้องฉากแต่พี่ขอลบไฮไลท์สีเขียวนะไฮไลท์สีเขียวนะตรงนี้คือฐานแล้วก็ตรงนี้คือสูงถูกไหมเพราะแกน x แกน y มันตั้งฉากกันถ้าฐานกับสูงตั้งฉากกันพี่นึกถึงสูตรอะไรรู้ไหมนึกถึงสูตรที่เป็นแบบพื้นที่สามเหลี่ยมที่เป็นหนึ่งส่วนสองอ่ะคูณฐานขอย่อเป็นทอทะไอ้ทอทออะไรสักอย่างอ่ะเออทอทอฐานนึกไม่ออกแล้วก็คูณสูงอย่างนี้แล้วกันแต่ประเด็นคือถ้าเราจะเข้าสู่พื้นที่สามเหลี่ยมได้เนี่ยเราจะต้องรู้ว่าฐานยาวเท่าไหร่และก็สูงยาวเท่าไหร่ซึ่งไม่รู้ใครสักคนเลยถูกไหมไม่รู้เลยว่าฐานเท่าไหร่สูงเท่าไหร่ประเด็นคือแบบนี้เดี๋ยวพี่ให้ทริคให้ทริคในการหาวิธีการที่เราจะรู้ได้ว่าฐานเท่าไหร่สูงเท่าไหร่เราต้องหาสมการเส้นตรง L มาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะอ๋อเองว่าหาเพื่ออะไรพี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่บอกบอกแบบนี้ก่อนนะเหมือนเป็นการบังคับเฮ้ยทุกคนหาสมการเส้นตรง L ไปก่อนเดี๋ยวตอนท้ายเราจะรู้ว่าหาเพื่ออะไรเราจะทำการหาสมการเส้นตรง L สร้างสมการเส้นตรง L มาก่อนซึ่งสูตรที่ได้เวลาเขาให้สร้างสมการเส้นตรงหาสมการเส้นตรงเนี่ยมันก็จะเป็น y ลบ y หนึ่งเท่ากับ m คูณ x ลบ x หนึ่งและคอนเซปต์ในการสร้างสมการเส้นตรงอ่ะเราต้องการทั้งหมดสองอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าความชันก็คือตำแหน่งนี้ซึ่งความชันเนี่ยเราก็จะมีสูตรที่เรียกว่าเดลต้า y ส่วนด้วยเดลต้า x เดลต้าคืออะไรครับพี่เดลต้าก็คือไอ้เจ้าสามเหลี่ยมเนี่ยอ่านว่าเดลต้ามันแปลว่าคือเอามาลบกันเดลต้า y y ลบกันเดลต้า x x ลบกันตามรูปเขาให้มาแล้วนี่สองจุดที่เรารู้แน่ๆจุดนี้กับจุดนี้ใช่ไหมเราจะยึดจุดไหนเป็นหลัก fix จุดไหนเป็นหลักก็ได้ปกติพี่ก็จะเอา y เยอะขึ้นก่อนก็พี่ก็เอาจุดนี้ เพราะ y มันเป็นสามไอ้นี่ y เป็นหนึ่งมันจะได้เป็นค่าบวกก็ได้มองง่ายๆเห็นไหมเพราะฉะนั้นเดลต้า y ที่ y มาลบกันพี่เอาสามขึ้นก่อนด้วยหนึ่งมันก็จะกลายเป็นสามลบหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าพี่เอา y จุดด้านบนขึ้นไอ้ตรงเดลต้า x ที่ x ลบกันก็ต้องเอาจุดด้านบนขึ้นด้วยเพราะว่าเรา fix จุดด้านบนมาเพราะฉะนั้น x จุดด้านบนมันจะเป็นหนึ่งแล้วตามด้วยลบแล้วตรงเนี้ยถึงจะกลายเป็นลบหนึ่งต้องระวังเครื่องหมายด้วยนะซึ่งสามลบหนึ่งเราจะได้สองและด้านล่างหนึ่งลบลบหนึ่งกลายเป็นหนึ่งบวกหนึ่งมันก็จะกลายเป็นเลขสองซึ่งสองกับสองตัดกันเหลือหนึ่งเพราะฉะนั้นเส้นตรงนี้ความชันเป็นเลขหนึ่งและรายละเอียดอันที่สองเขาเรียกว่าจุดผ่านเขียนไม่สวยดิพี่ซึ่งซึ่งไอจุดผ่านเราก็จะย่อเป็น x หนึ่ง y คำว่าไอจุดผ่านก็คือจุดที่อยู่บนเส้นอ่ะเฮ้ยเรารู้เรารู้แน่ๆสองจุดนี้ก็คือคนนี้คนนี้แล้วใช้อันไหนวะพี่อันไหนก็ได้มีค่าเท่ากันตอนพี่ทำพี่เลือกเลขบวกอะไม่รู้อะพี่ชอบค่าบวกอะเออพี่เลือกเลขบวกอะเพราะฉะนั้นเราก็ใช้เป็นจุดหนึ่งสามแต่ว่าถ้าเกิดเด็กๆไปลองทำเองก็อาจจะใช้อันนี้ก็ได้สุดท้ายสมการที่ได้มันมีค่าเท่ากันแล้วเราก็จะแทน x หนึ่ง y หนึ่ง x หนึ่ง y หนึ่งแทนตำแหน่งแสดงว่าสมการเส้นตรงของเรามันจะติดแค่ตัวแปร x กับตัวแปร y นั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็มีการระดมพลแผนเข้าไปในส่วนของ y หนึ่งเราแทนเป็นเลขสิบมันก็จะเป็น y ลบสิบ m ที่เป็นความชันคือเลขหนึ่งแล้วก็ตามด้วย x ซึ่ง x หนึ่งมันจะตรงกับเลขหนึ่งพอดีก็จะกลายเป็น x ลบหนึ่งประเด็นก้อนเนี้ยหนึ่งไปคูณกับใครมันก็ต้องได้คนเดิมมันก็จะเหลือแค่ x ลบหนึ่งต่อตามพี่นะเพราะฉะนั้นด้านขวาเนี่ยมันก็จะเหลือเป็น x ลบหนึ่งแล้วฝั่งเนี้ยมันจะเป็น y ลบสิบเสร็จแล้วถ้าจัดรูปสวยๆก็พี่ก็จะย้ายคือคือคือพี่จะทำให้ x มันเป็นบวกตอนนี้ x มันเป็นบวกอยู่แล้วอะแสดงว่าพี่จะต้องย้าย y มาลบอ่ะเวลาพี่จัดรูปนะพี่จะให้ x เป็นบวกเราก็จะได้ x แล้วก็ลบ y เสร็จแล้วลบหนึ่งคนนี้เราจะย้ายไปเป็นบวกหนึ่งเราก็จะได้เป็นลบสามบวกหนึ่งอีกไอ้หมายหมายถึงด้านซ้ายนะเราก็จะได้ลบสองเสร็จแล้วพี่มีการสลับฝั่งเพราะพี่คุ้นชินกับตัวแปรที่มันอยู่ฝั่งซ้ายมากกว่าเราก็ย้ายสลับฝั่งปั๊บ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 มันก็จะได้ x ลบ y เท่ากับลบสองคนนี้จะเป็นสมการเส้นตรงแกนพอได้มาแล้วยังไงต่อพี่เดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อนะสรุปก็คืออีกรอบหนึ่งเผื่อใครไม่ทันก็คือเราเป็นการสร้างสมการเส้นตรง L ซึ่งสมการเส้นตรง L เนี่ยมันจะประกอบไปด้วย y ลบ y หนึ่งเท่ากับ m ลบ m คูณ x ลบ x หนึ่งแล้วเราก็ต้องการสองอย่างความชันกับจุดผ่านของเราก็แทนเข้าไปเอาคอนเซ็ปต์ประมาณนี้นะแล้วทีนี้ที่บอกได้หรือยังว่าหามาทำไมที่เราหามาเพราะว่าลองดูนะสิ่งที่เราต้องการอ่ะเราอยากรู้ว่าจุดไฮไลท์สีอะไรดีวะแม่งหมดแล้วสีสีสีเหลืองสีเหลืองเราต้องการรู้ว่าจุดนี้ พิกัดเท่าไหร่ และเราก็ต้องการรู้จุดนี้ ว่าพิกัดมันเท่าไหร่ ซึ่งไอ้จุดเหลืองๆไอ้จุดเหลืองๆที่พี่ไฮไลท์เนี่ยไอ้จุดเนี้ย มันเรียกว่าจุดแกน x ก็คือจุดที่เส้นตรง L กับแกน x และไอ้จุดเหลืองๆอันบนน่ะ มันคือจุดที่เส้นตรง L ตัดกับแกน y ซึ่งถ้าเราหามันได้ เราจะรู้เลยว่าไอ้ไอ้ฐานไอ้สูงอะมันยาวเท่าไหร่ เดี๋ยวหามาก่อน เดี๋ยวหามาก่อน เดี๋ยวเราตอบได้เอง เพราะฉะนั้นเราเอาจุดนี้กันก่อน จุดนี้เนี่ยมันเรียกว่าจุดตัดแกน x ซึ่งเวลาเราหาจุดตัดแกน x เนี่ย เราจะต้องแทน y เป็นศูนย์ในสมการ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเป็นการหาจุดตัดแกน x เราก็วงเล็บว่าแทน y เป็นศูนย์ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่า เฮ้ยทำไมพี่มัดมือชกไปหาสร้างสมการมา เพราะเราจะหาจุดตัดแกน x กับจุดตัดแกน y มันจะต้องสร้างจากสมการ เราก็แทน y เป็นศูนย์ มันก็จะกลายเป็น x ลบศูนย์แล้วก็เท่ากับลบสอง x ลบศูนย์ก็คือเหลือ x x ก็เลยเป็นลบสองนั่นเอง เพราะฉะนั้นจุดแกน x จุดที่อยู่บนแกน x พิกัดมันเป็นลบสองศูนย์ไอ้จุดเนี้ยไอ้จุดเนี้ยจุดซ้ายเป็นลบสองศูนย์พี่เขียนนะ พี่เขียนนะ แล้วพี่ต่อนะ แล้วพี่ต่อนะ หลังจากนั้นหลังจากนั้น เราก็ไปหาจุดตัดแกน y หาจุดตัดแกน y ซึ่งไอ้จุดเนี้ยคำว่าจุดตัดแกน y จุดตัดแกน y ก็คือแทน x เป็นเป็นศูนย์นะเออหาจุดตัดแกน y คือแทน x เป็นศูนย์เพราะบนแกน y x มันเป็นศูนย์ไงถูกไหมเราก็แทน x เป็นศูนย์ในสมการเนี่ยแทน x เป็นศูนย์มันแทน x เป็นศูนย์นะ มันก็จะกลายเป็นศูนย์ลบ y แล้วก็เท่ากับลบสองศูนย์ลบ y ก็คือเหลือลบ y เท่ากับลบสองแล้วเหมือนเราไปคูณลบหนึ่งตลอด เราก็จะได้ y เป็นเลขสองเพราะฉะนั้นพิกัดที่อยู่บนแกน y จุดตัดแกน y มันก็เลยได้เป็นพิกัดศูนย์ สองเนาะเราก็เอาไปใส่เป็นศูนย์ สองตำแหน่งนี้ ซึ่งตรงกลางอ่ะมันเป็นจุดศูนย์ศูนย์มันเป็นจุดกำเนิดทันเนาะหลังจากนั้นเนี่ยเราต้องการหาความยาวด้านฐานคือโซนนี้ ซึ่งไอความยาวด้านฐานน่ะมันมันเป็นความยาวแนวนอน ทีนี้พอมันเป็นความยาวแนวนอนอ่ะมันคือความยาวค่า x ส่วนถ้าเป็นความยาวแนวตั้งอ่ะมันคือความยาวค่า y เราก็ต้องอยากรู้ว่าไอความยาวแนวนอนเนี่ยไอความยาวค่า x อ่ะมันยาวเท่าไหร่เพราะมันจะเป็นความยาว ทีนี้พอความยาวค่า x เนี่ยหลักการก็คือเราก็ดูเลยว่าเฮ้ยมันห่างกันเท่าไหร่วะจากศูนย์ไปเจอลบสองอยากอยากรู้ว่ามันห่างกันเท่าไหร่เอา x มากลบ x น้อย x มากคือศูนย์ไปลบกับ x น้อย x น้อยคือลบสองห่างกันสองแสดงว่าความยาวต่อสองเอาตัวมากลบตัวน้อยจะได้ความยาวได้ระยะห่างหรือเราจะดูง่ายๆก็ได้พี่ผมดูแบบนี้ได้ไหมศูนย์กับลบสอง มันห่างกันลบสองแต่ความยาวต้องเป็นค่าบวกผมก็ตัดลบทิ้งตอบสองนะก็ได้เหมือนกันหรือเราจะดูแบบพี่ก็ได้เอา x มากลบ x น้อย y มากลบ y น้อยถูกไหมเราอยากได้ความยาวค่า x เอา x มากลบ x น้อยเพราะว่าความยาวจะเป็นค่าบวกอะมันก็ต้องเอามากลบน้อยเพราะฉะนั้นไอ้ฐานยาวสองเราก็เลยได้ว่าหนึ่งส่วนสองคูณสองถัดมาส่วนสูงส่วนสูงก็คือไอ้ไอ้ส่วนสูงอะคือแนวตั้งสีชมพูแล้วกันนะแนวตั้งแนวตั้งซึ่งไอ้ระยะแนวตั้งอะมันคือระยะ y แล้วเราอยากรู้ว่าแนวตั้งได้เท่าไหร่เนี่ยเอา y มากลบ y น้อย y มากคือสอง y น้อยคือศูนย์เพราะฉะนั้นมันจะเป็นสองลบศูนย์เราตอบสองได้เลยแสดงว่าส่วนสูงก็ยาวสองและสุดท้ายมันถามพื้นที่สามเหลี่ยมก็หนึ่งส่วนสองคูณฐานสูงเลขสองมันก็กันได้มันจะตอบสองตารางหน่วยนั่นเองซึ่งมันมีช้อยสองตารางหน่วยพอดีเราก็เลยตอบช้อยสอง
สำหรับใครที่ไม่มีพื้นฐานไม่ได้คณิตเลย แต่อยากได้คณิตสอง หกสิบ บวกบวกและจบได้ใน หนึ่ง เดือน พี่ขอแนะนำเป็นคอร์ส A Level คณิตสอง ราคาพิเศษ สองพันเก้าร้อย บาท และสำหรับน้องที่สมัครคอร์สภายในเดือนนี้โบนัสพิเศษ หนึ่ง ปูพื้นฐานจำนวนจริง เฉพาะส่วนที่ใช้ในคณิตสอง สอง คลิปสอนตะลุยโจทย์คณิตสอง ย้อนหลัง ห้าพสองแต่ หกสี่ หกแปด และ สาม หนังสือ สาม เล่มมูลค่า สามร้อย บาทฟรี และสุดท้าย สี่ mock test คณิตสองใหม่ ห้า ชุดพร้อมเฉลยละเอียด ใครสนใจสมัครทักมาที่ mac underscore dark สีเขียวนะ มีตัว at sign ด้วย แล้วเจอกันในคอร์ส พี่ชัวร์ว่าคอร์สนี้มันจะช่วยให้เราได้ หกสิบ บวกๆแน่นอน